สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Invest in Life ชีวิตต้องลงทุน ช่องที่นำเสนอสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง การออมเงินและการลงทุนให้ร่ำรวย เพื่อความมั่นคงทางการเงิน และความสุขในชีวิต
ฟื้นฟูสมองเพิ่มความฉลาดทางปัญญา แม้ว่าเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี พลังของสมองก็จะค่อยๆเสื่อมลงเป็นธรรมดา แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราหมั่นบริหารสมอง มันก็จะเป็นการฟื้นฟูประสิทธิภาพของสมองให้ยังคงฟิตเปรี๊ยะอยู่เสมอ ถ้าเรามีการกระตุ้นสมองเป็นประจำ ในสมองของเราก็จะเพิ่มการเชื่อมต่อขึ้นอีกนับล้านล้านจุด ซึ่งนั่นย่อมหมายถึงว่าสมองจะมีศักยภาพเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวในส่วนของสติปัญญาของเรานั้น สามารถพัฒนาให้เปลี่ยนแปลงได้ด้วย เพราะความสามารถของสมองก็คือตัวบ่งชี้สติปัญญาของบุคคลแต่ละคนนั่นเอง ทักษะหลักๆสามประการของสมองก็คือ ความสามารถในการจำ การเรียนรู้ และการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ถ้าบุคคลใดสามารถมีความจำที่ดี สามารถเรียนรู้ได้ดี และเป็นคนที่มีความคิดในเชิงสร้างสรรค์ด้วย อย่างนี้ถือว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาฉลาดด้วยเพราะมันสมองของเขาภาพไม่น้อย แต่ว่าที่ว่ามีดีในทักษะหลักๆสามประการนั้น เราจะรู้ได้อย่างไรว่าความสามารถของสมองเรามีมากน้อยแค่ไหน มาดูรายละเอียดในทักษะทั้งสามประการกัน ข้อหนึ่ง ความสามารถในการจำ สมองของเรามีวิธีการจำอยู่สองระดับคือ การจำระยะสั้นและระยะยาว ความจำระยะสั้นก็คือ ความจำในเรื่องพื้นฐานประจำวันเช่น ต้องจำได้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างในวันนี้ หรือหมายเลขรหัส เอ ที เอ็ม ของตัวเอง ส่วนความจำระยะยาวก็คือ ความจำที่ไม่ใช่แค่ตั้งใจจะท่องจำก็สามารถจำได้ แต่เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝน เพราะความจำระยะยาวจะเป็นเรื่องต่างๆที่ไม่มีขีดจำกัด ข้อสอง ความสามารถในการเรียนรู้ ถ้าคนสองคนได้เรียนรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเหมือนกัน แต่คนที่มีศักยภาพทางสมองดีกว่า ก็จะสามารถนำความรู้นั้นไปวิเคราะห์หรือนำไปเป็นข้ออ้างอิง ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้ ไม่ใช่แค่รู้ไว้อย่างเดียว แต่ไม่มีการจัดการกับความรู้นั้นๆ ให้เหมาะสมแต่ละโอกาสด้วย ข้อสาม ความคิดเชิงริเริ่มสร้างสรรค์ ยังมีคนอีกไม่น้อยที่คิดว่าความคิดในเชิงสร้างสรรค์เป็นเรื่องของพรสวรรค์ แต่ความจริงแล้วเป็นสิ่งที่เราสามารถพัฒนาและสรรสร้างให้เกิดขึ้นได้ เพราะเราทุกคนเกิดมาพร้อมกับศักยภาพในการคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่แล้ว แต่บางคนไม่ได้ดึงมาใช้จึงไม่มีความมั่นใจในตัวเองว่าจะมีความคิดในเชิงนี้ ถ้ามีการฝึกฝนและบริหารสมองให้ถูกหลักถูกทาง ความสามารถในเชิงสร้างสรรค์จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ผู้ที่มีดีในส่วนนี้อยู่แล้ว ก็สามารถขยายขอบเขตความสามารถได้ หากมีการฝึกฝนและพัฒนาอยู่เสมอ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ ฝากกดไลค์และคอมเมนต์เนื้อหาที่อยากให้เรานำเสนอได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดแชร์ให้คนที่คุณห่วงใยด้วยนะครับ